อยู่กับน้ำคลองนี่แหละ <laughs> ก็สะอาดสมัยก่อนคนชายคลองเนี่ยบ้านเนี่ยจะไม่เยอะ ช่วงหลังมันก็สกปรกดำอะไรอย่างเงี้ย ภาพเก่าๆอ่ะถ่ายรูปว่าบ้านพังลงคลองไปมั่งอะไรมั่งมันก็มันไม่เป็นระเบียบ
นั่น มันไม่เหมือนอย่างนี้ไป
ขยะก็เยอะ ก็ดีใจเนาะถ้าเขาทำให้ได้ก็ดีนะแต่ชาวบ้านแล้วก็พูดบอกว่าเขาทำไม่ได้หรอกแหมติดคุกลาดยาวถ้ามาได้กูจะบนเลยแหละ <laughs> จะบนหัวหมูร้อยหัวก็มีบางคนนะนะ แล้วดูสิเนี่ยมันเป็นได้จริงนะเราก็ดีใจมากเลยแหละ เย็นสบายอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองชอบตักใช้รถอะไรต่ออะไรมันก็สบาย
แล้วก็บางครั้งไอ้น้ำนี่ก็เอาจะลงเนี่ยหิ้วน้ำคลองไปแปลงน้ำต้ม
มันก็สะอาดนะมันก็ใสแต่เราใช้ตกปลาอาบน้ำในคลองกันนี่แหละแล้วก็ปลูกผักบุ้งอะไรเงี้ยกินได้ในคลองอ่ะ แล้วก็
ลงเล่นน้ำบ้างแหละอาบบางครั้ง
<laughs> ทำบุญอะไรเขาก็ลงเรือกันไปอย่างเงี้ยมันก็มีเรือขายกาแฟขายก๋วยเตี๋ยวกาแฟตะโบเนี่ยขายดีก็ขายเขาก็ขายในคลอง มีคลองก็มีเราชุมชนเนี่ย ปู่ย่าตายายทำไว้ให้เนาะเหมือนกับสายน้ำที่มันไหลไปนั่นแหละ ไหลไปแล้วก็ไหลมา ก็บอกให้ช่วยกันดูแลคลองอย่าทิ้งของสกปรกลงคลอง สวยงามแล้วก็ช่วยกันรักษาไว้ก็บอกงั้นแหละ
ไปคลองเรา
ให้ช่วยกันดูแลป่ะ
ดูแลไปอย่าไปทำลายมัน
เดี๋ยวนี้พอลูกหลานเราเติบโตแล้วก็คลองก็ดี เส้นทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายบ้านก็สวยดูดีก็ลูกหลานเราอยู่ก็คงจะสบายดีว่างั้นอ่ะ เราก็คิดนะทำอะไรก็เพื่อลูกหลานนะนะ เราแม่ก็อยู่เท่านี้แล้วจะอยู่ดูเขาไปถึงขนาดไหนก็ยังไม่รู้ <laughs> อยากให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเราตลอดไปนู่นนะนานๆนั่นแหละ